ในหนึ่งวันนะครับ เรามักจะเจอกับวิถีชีวิตที่เร่งรีบ และมีอีกหลายเรื่องเลยที่เราต้องจัดการในชีวิตประจำวัน ที่ Hafele นะครับ เขาเลยได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆออกมา เพื่อทำให้บ้านที่เปรียบเสมือนอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ นี่ เริ่มกันด้วยนะครับ สุขภัณฑ์อัจฉริยะที่มาพร้อมกับระบบชำระล้างแบบ Cyclone Jet นะครับ พร้อมกับก้านฉีดชำระแบบนาโน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถควบคุมได้ผ่านรีโมทคอนโทรลหรือว่าควบคุมได้ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Toilet นั่นเองครับ อีกตัวหนึ่งในห้องน้ำนะครับก็คือกระจกอัจฉริยะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือ Bluetooth ได้ จะดูหนังฟังเพลงก็สะดวกมาก ๆ เลยครับ แถมตัวกระจกยังกันน้ำและกันฝุ่นที่ระดับ ไอ พี หกสิบห้า ด้วยครับ ตัวบานเลื่อนเนี่ยก็เลื่อนเปิดปิดได้อัตโนมัติเลย จะสั่งงานแบบกดปุ่ม หรือจะสั่งผ่านแอปพลิเคชัน HafeleSmartLiving ก็ได้นะครับ สะดวกมาก ๆ เลยครับ มาถึงอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ คือตัวนี้ครับ Hafele Smart Table Fridge นะครับ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์โต๊ะกลางนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นตู้แช่เย็นด้วยนะครับ ซึ่งคุณสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามจำนวนของที่คุณแช่อยู่ข้างในนะครับ แถมมีโหมดประหยัดพลังงานแบบ Eco Mode ด้วยนะครับ พื้นข้างบนนะครับ เป็นกระจก Temper Glass นะครับที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนะครับ และที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ อันนี้เจ๋งมากก็คือ เป็นลำโพงบลูทูธด้วยนะครับ คุณสามารถควบคุม volume ต่างๆ ได้อยู่บนนี้หมดเลย อีกทั้งคุณสามารถชาร์จโทรศัพท์ของคุณแบบ wireless นะครับไร้สายแค่วางตรงนี้ครับ ล้ำจริงๆครับ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับ เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันครับ อย่างตัวลิ้นชักตู้เซฟอันนี้ครับ ที่นอกจากจะ built in เข้ากับเฟอร์นิเจอร์อย่างสวยงามแล้ว ยังทนทานต่อการกระแทกและการงัดแงะได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็ตัว Digital Door Lock ที่สามารถปลดล็อกด้วยระบบบลูทูธเพื่อเชื่อมต่อ Hafele Smart Lock ได้อีกด้วย เรียกได้ว่าช่วยเสริมชีวิตของเราให้smart สุดๆนะครับ แถมยังอุ่นใจเรื่องความปลอดภัยด้วยครับ ช่วยให้บ้านเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเราที่สมบูรณ์แบบสุดๆไปเลยครับ